ต่อจากเมื่อกี้นะคะ
โอเค
พี่ช่วยได้
เริ่มละ อายาย่าเป็นยังไง
ไม่รู้
อายาย่าเป็นยังไงบ้างคะกับเครื่องทรงวันนี้เป็นยังไง
จริงๆ ถือว่าถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้แบบ ที่วางที่ที่วางอะค่ะฐานมันแข็งแรงมากเลยรู้สึกว่าไม่หนักเลยค่ะ แค่รู้สึกว่าอยากจะใส่ให้สวยแล้วก็ให้มันเป็นแบบเรียบร้อยเลยไม่กล้าขยับเยอะ
เวลาใส่ชุดไทยมันจะดูแบบขลังตลอดเลยเวลาพี่ย่าแบบจริตจะแบบ ขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
พยายามอยู่ค่ะ พี่พี่เขา brief มาว่าให้ให้แบบมีสมาธิ
จริงๆการใส่ชุดไทยมันต้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันค่อนข้างที่จะประณีตแล้วละเอียด
ค่ะก็ก็เอ่อวันนี้ทานอาหารที่แบบย่อยง่ายค่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่เขาแบบแบบเย็บเอวเข้าจนเหลือแบบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุดนี้ใช้เวลาพลิกกี่ชั่วโมงครับพี่ย่า
สี่เอ่อเกือบชั่วโมงค่ะ
จริงๆยาย่าเอวเท่าไหร่ลูก
หนูประมาณยี่สิบสองยี่สิบสาม
ต้องรัดให้ได้ยี่สิบ
เหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบแล้ว
ถือว่าชุดไทยเป็นอะไรที่แบบทำให้ผู้หญิงเราใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะ
แต่พี่ย่าเป็นคนหนึ่ง พี่ย่าเป็นลูกครึ่งที่มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยบ่อยมาก
ใช่ค่ะก็ก็จริงๆชอบมากๆค่ะเป็นคนที่สะสมผ้าซิ่นด้วยค่ะใช่ค่ะก็ก็ซื้อเรื่อยๆยังรู้สึกว่าหาโอกาสที่จะใส่ได้ได้น้อยพอสมควรค่ะก็ดีใจว่าวันนี้วันนี้ได้ใส่เต็มยศมากๆเลยค่ะ
อย่างวันนี้อะไรอย่างวันนี้อะไรมันยากสุดเหรอสำหรับเรา
อะไรนะคะ
ชุดนี้อะไรยากสุด
ตอนที่นั่งเรือมั้งคะเพราะว่านั่งพับเพียบนานค่ะ ก็เท้าชานิดหน่อย
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะในการนั่งเรือใส่ชุดไทยแล้วนั่งเรือ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะที่ที่ใส่ชุดเต็มขนาดนี้ค่ะ
เวลาใส่ชุดไทยพี่แบร์ชมนะ เหมือนนางฟ้า
เหมือนนางฟ้า
สาวไทยในวรรณคดี
ไม่นะคะ
เขาเขาเคยมีคำชมบ้างไหมพี่ย่าพี่แบร์
เขาก็ชมเรื่อยๆนะก็ก็จริงๆจริงๆพี่แม่ชอบตอนที่ใส่ผ้าไทยอะค่ะจริงๆเราทั้งคู่ชอบใส่ผ้าไทยนะคะตอนตอนที่แบบไปเมืองนอกก็จะตัดชุดที่เป็นผ้าไทยพอสมควรค่ะ
แสดงว่าถ้าถึงวันจริงอันนี้ชุดพิธีเช้าเราก็ไม่ติด
โอ้ย
คุยกับคุยกับคุยกับแต่ว่ายังต้องรออาจารย์วีรธรรมตกลงก่อนนะคะเพราะอันนี้วันนี้ชุดของอาจารย์วีรธรรมก็ขอไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ว่าจองตัวอาจารย์ไปทำมาเรียบร้อย
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ Thank you I'm like
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ได้ออกได้ได้เกริ่นไหมคะว่าจะออกแบบ
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเลยค่ะนี่นี่ถือว่าเป็นการขอ
ขอผ่านสื่อมวลชน
ขอสื่อเลย
ทำไมทำไมถึงอยากจะเลือกเป็นอาจารย์วีรธรรมมาช่วย
รู้สึกว่าอาจารย์แต่แบบตอนที่ตอนที่เหมือนแบบทีมของเขาทุกคนนะคะเขามีความรู้เยอะมากๆเขาก็จะอธิบายแบบแบบตั้งแต่ตั้งแต่ head piece จนถึงแบบที่มาที่ไปของผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า it's so beautiful รู้สึกว่าแบบ like โชคดีมากๆที่ได้ใส่ค่ะ
แสดงว่าในอนาคตจะได้เห็นเครื่องเต็มในงานเลยหรือเปล่า
บอกอาจารย์แล้วว่าอยากใส่สีอะไรค่ะ
อ๋อ
ว่าบอกทีมอาจารย์
แต่แต่แต่เอวต้องยี่สิบนะลูกเอวต้องยี่สิบนะลูก
จะบอกเขาเลยว่าเอาอีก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 
อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่ยาเลยไหมว่าแบบในวันสำคัญของเราเราอยากจะมี moment ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะหนูว่าอันอันนั้นคือเป็นหนึ่งอย่างที่แบบแบบเอ่อ look for เอ่ออยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ มากๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็จริงๆเป็นวัฒนธรรมที่ฝรั่งหลายคนอยากแบบบินมาเพื่อทำด้วยซ้ำค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบโอ้นี่คือบ้านเกิดของเราได้ไปขอนแก่นของพี่ณเดชน์ด้วย ก็รู้สึกว่าแบบอันนี้จะเป็นแบบสิ่งที่ complete ที่สุดในชีวิต
แล้วเครื่องเครื่องหัวต้องเต็มแบบแบบนี้ไหม
ไม่ได้
เอาจริงๆนะคะ หนูยังไม่รู้ว่าธรรมเนียมของภาคอีสานเขาเขาใส่อะไรบ้าง
อ่าแสดงว่าชุดอื่นยังไม่คิดแต่คิดชุดไทยก่อนเป็นชุดเพื่อน
เป็นชิเป็นสีใช่ค่ะ เรียบร้อยเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเรียบร้อยคิดแล้ว
ชุดชุดสะใภ้ขอนแก่น
อ่า
ชื่อชุดสไปคน
ใช่ใช่ใช่
แต่ตกลงแต่งมาไหนรู้ยัง
ยังไม่ได้วันค่ะ แต่รู้ว่าปีไหน
อ่าได้เดือนยัง
ปีไหนคะ
ปีไหนคะ
ไม่ใช่ปีหน้าค่ะ
อ้าว
ก็ต้องรอนะ
ปีนี้
หกเก้าเหรอ
ปีนี้ไม่ทันไง
หกเก้าเหรอ
ปีหน้ายังไม่ทันอีกเหรอ
หกเก้ากลางปี
สองพันยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบหกอ่า
เอาณเดชน์ยังไม่เคยพูดหรอคะ
ยังค่ะ Thank you
แต่แต่ที่แน่ๆมีชื่อลูกแล้ว
ใช่
มีชื่อลูกแล้วยังไง
ยาอธิบายหน่อยว่ามันมันออกมายังไง
มันยากแค่ไหน
เข้าใจมาตลอดว่าณเดชน์พูด
เอาชื่อลูกออกเสียงยังไงคะ
ไม่บอกค่ะ
ไม่งั้น inspiration การเดินถนนแล้วมันเห็นชื่อลูกมันมายังไง
เออ
แม่เล่าให้ฟัง
เดิน
บอกว่า
ระหว่างเดินริมถนน
อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะเราเราเรากำลังเดินกันอยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนว่าจริง ๆ มีชื่อที่อยู่ในใจมานานมากๆมากๆๆแล้ว แต่ว่ามันยากพอสมควรค่ะเหมือนแบบที่บ้านก็จะแบบอู้แน่ใจเหรอมันยากมันเรียกยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะออกเสียงยาก
แล้วตอนนี้พี่
การออกเสียงมาเป็นภาษา
ภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วเราเสียงยากขนาดไหนถึงขั้นที่แบร์ต้องท่อง
ต้องท่อง
ไม่บอก
ขอขอบอกระดับความยากหน่อย
accent
เขาเขาเรียกว่าอะไรอะคะ like like the letters letters ที่อยู่ในนั้นนะคะมันมันรวมตัวกันแล้วมันต้องใช้ลิ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เรากังวลไหมปัญหาคุณปู่คุณย่าเขาจะไปกันได้ไหม
ซ้อมกันหมดแล้วค่ะ
ซ้อมกันหมด
แล้วมันต้องใช้ accent accent อังกฤษหรือ accent ยังไง
ได้หมดเลยค่ะ
เออ
แต่พี่
อีกนิดนึงจะพูดแล้วเนี่ย You guys are so good
ไม่แต่พี่แบร์บอกว่าญาญ่าซีเรียสมากถ้าออก accent ไม่ถูก
ใช่ค่ะ แต่พี่แบร์ตั้งชื่อผู้หญิงนะคะ
โอ้ย
ตั้งชื่อผู้ชาย
เพราะแสดงว่าการที่จะมีลูกแฝดก็ไม่ก็การที่จะมีลูกแฝดก็คือไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่เอาไม่
ทีละคน
ไม่เอาแฝดทีละคน
ทีละคน
อืม ชื่ออะไร
ไหมไม่ไม่ซักพยางค์หนึ่งเหรอคนจะได้นั่งคิดไงได้มานั่ง
เคยเคยเคยพูดแล้วค่ะ
เคยเคยรู้แล้ว
แต่ไม่ได้ทั้งชื่อนะคะ
พยางค์หนึ่ง
แค่แค่อันแรก letter แรกกับ letter สุดท้าย
ไปพูดที่ไหนลูก
เคยพูดที่ไหนพี่พี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ที่ The Standard Pop ค่ะตอนที่สัมภาษณ์
ไหนลองเอาใหม่
กี่พยางค์กี่พยางค์
ไหนขอขอหน่อยอีกทีหนึ่ง
I don't want to รู้สึก
ทำยังไงก่อน
เริ่มต้นด้วย R ค่ะ
จบด้วยจบด้วย
ไม่บอกอะ
ระหว่างชื่อชื่อชื่อมันมีความหมายไหมพี่ย่าแปลว่าอะไร
ไม่ ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แม่แม่ปลาเรียกถูกไหมแม่ปลาเรียกถูกไหม
ยาย่าลูกยาย่ายาย่าลูก R นี่คือ R นะ
R ใช่ค่ะ Yeah R R
จริงๆจริงๆระหว่างชื่อผู้หญิงกับชื่อผู้ชายไหนยากกว่ากัน
พยางค์เดียวหรือว่า
มีค่ะ แต่ว่าต้องถ้าหนูบอกทุกคนก็จะรู้เลยว่ามันคือชื่ออะไร
ระหว่างชื่อเรากับชื่อของพี่ณเดชน์อ่ะผู้หญิงกับผู้ชายอันไหน ยากกว่ากัน ยาย่าลองพูดใหม่เดี๋ยวพี่ช่วยพูดว่ายากหรือง่าย
พี่จะได้ซ้อมเลย
พี่จะได้ซ้อมบ้าง
อุ้ย
อ่านปากของฉันนะ
พี่ดานีก็อ่านพี่อ่านปาก
ไม่ไม่แต่พี่บอกว่า
แล้ว
ชื่อของพี่ที่พี่แบร์คิดง่ายค่ะ
ไม่เหมือนชื่อที่
ของพี่เดชของพี่ณเดชน์มาจากไหน ชื่อลูกชายไอ้ชื่อลูกชายมาจากไหน
หนูกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วเขาหันมาอ่านว่าว่าชื่อนางเอกของเรื่องชื่อว่าอะไรค่ะ
อนงแน่เลย
อนง
อนง
คือที่ไม่ยอมบอกว่าเดี๋ยวคนเอาไปใช้ก่อน
ไปตั้งก่อน
ไม่ค่ะ ไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาแบบเขาพูดกันไหมอะก่อนที่จะมีลูก
แล้วแล้วแต่
อันแล้วจริงๆยาย่าเคยได้ยินไหมว่ามีคนเคยใช้ชื่อนี้มาก่อน
แล้วแต่
เคยสำรวจยัง
มีมีมีหนึ่งคนที่พวกเราชอบมากๆทั้งสองคน
แอบิเกล
ค่ะชื่อแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อเด็ก
อ๋อ
ชื่อคนโต
เป็นนักแสดงดารา
ไม่เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหมียี่สิบคำถามนี้ไม่จบ
หนูว่า I don't think you ยาว่าไม่ยาว่าเดาไม่ได้แน่นอน
แต่พี่ย่าจะมีชื่อภาษาไทยไหม
ต้องมีไหมอะชื่อภาษา
ยังไม่คิด
เรียกพยางค์เดียว
ไม่ไม่อยากมีค่ะ เพราะว่า
ชื่อภาษาอังกฤษก็ยากแล้ว
เนี่ย
แต่ว่าเรื่องเลี้ยงลูกเราก็ถนัดเลยเพราะล่าสุดไปงานแต่งงานเพื่อนเราก็อุ้มเขาแบบ
ผมกันฉับ
ไม่มีไม่หนักเลย
ค่ะก็เขาแค่หกเดือนก็เลยไม่หนัก
แต่เราอุ้มน้องเกลไหว
ไหวไหวไหว
แสดงว่าเราอุ้มไหวแสดงว่าเราแข็งแรงอยู่นะ
จริง ๆ หนูค่อนข้างแข็งแรงค่ะอือฮึ
ช่วงนี้ซ้อมซ้อมอุ้มเด็กเลยใช่ไหมคะ ซ้อมรอเลยใช่ไหม
แต่หนูยังยังคุยกับนะคุยกับพี่ณเดชน์แล้วค่ะแล้วอีกนานอีกนา
อ่ะก็คือ
น
แต่งงาน
กว่าจะมีค่ะใช่ค่ะ
นานคือหมายถึงการมีน้อง
ใช่ค่ะ เพราะว่ากว่าจะแต่งก็อีก สอง ปีแล้วอะค่ะ
อย่างนี้สรุปก็คือเราจะรอมีลูกพร้อมคิมหรือให้คิมมีก่อน
เพราะที่มีสองปีจะมีนะ
เออเราก็อีกสองปีแต่งก็มีพอดี
ปีสองพันยี่สิบหกที่เราแต่งงาน
คิม ใช่ค่ะ ปีที่แต่ง
เขายังไม่บอกเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่เขาบอกเขาบอกว่าให้เขามีก่อนพี่ย่าเออพี่ติดไปแต่เขาบอกให้เขามีเขาบอกให้ให้เขามีก่อนนะ
ได้เลย
ได้เลย
พร้อมพร้อม support
หมากหมากบอกว่าให้ยาย่าอั้นไว้ก่อน หมากบอกว่าให้ญาญ่าอั้นไว้ก่อน
อันอะไรคะ
อั้นอย่าเพิ่งมีลูก
อย่าเพิ่งมีลูก
อันอันอย่าเพิ่งมีลูก
ไม่ต้องรีบแบบว่าไม่ต้องรีบแบบว่าไม่ต้องรีบ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบ
อ่ะแล้วอยากปีสองพันยี่สิบหกมองไหมคะว่าแบบช่วงไหนกลางปีต้นปีปลายปีมียัง
รอรอรอดูฤดูกาล
นี่
ค่ะ
มันต้องวางแผนงานในต่างประเทศไงมันจะต้องล็อก
ต่างประเทศเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะ แต่ว่าที่ที่บ้านเราอะค่ะ
เตรียมเยอะกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
มีมีกี่ที่ตอนนี้อ่ะที่ที่ขอนแก่น
สามค่ะ
ที่นอร์เวย์หนึ่งแล้วก็ที่กรุงเทพหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเค
ถามเรื่องถามเรื่องละครหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ่ากำลัง
อนงสู้คนทุกคนเลยนะขนาดพี่กิ๊กเรายังสู้เลยนะ
จริงๆ เป็นเป็นละครที่รู้สึกว่าว่าสบายใจตอนที่เล่นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามัน
ปล่อยจอยเหรอหรือว่า
ใช่ค่ะแบบไม่ได้ไม่ได้คิดก่อนทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นละครที่ค่อนข้างแบบแบบ romance ล้วนๆแบบแบบ feel good สุดๆๆๆๆก็เลยเป็นละครที่เล่นแล้วแบบรู้สึกสบายใจมากๆ แล้วออกมาแล้วดีใจมากวันนี้คนเรียกหนูว่าอนงมากกว่ายาย่าค่ะ
ปลื้มใจไหมคะปลื้มใจไหมคะ
ปลื้มใจมากๆแบบ happy ค่ะ
แล้วอนง อนงเป็นไอดอลลูกสะใภ้หลาย ๆ คนที่สู้กับ
สู้กับแม่ผัว
ได้เก่งมาก
คืออนงเขาสู้เพื่อความสุขในอนาคตของทุกคน
แล้วถ้าเป็นญาญ่าเจอแม่ผัวอย่างเงี้ยลูก
ก็ก็จะพยายามคลี่คลายสถานการณ์ให้อนาคตอนาคตมีความสุขกันทุกคน
แต่แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
แม่แก้ว
ฮะ
แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
ก็ happy กันทุกคน
แล้วหลายคนเป็นห่วงอนงว่าอนงเปลี่ยนนับไหมว่าตั้งแต่จะจบแล้วเนี่ยเปลี่ยนมากี่ชุดแล้ว
ตอนนี้เหรอคะเพิ่งเห็นพี่เก๋ลงว่าประมาณร้อยสิบห้ามั้งคะ
อ่ะอย่าง
เราดีใจไหมหลายคนชมแล้วเขาก็แต่งเป็นโค้
เป็นไวรัล
น่ารักมากเลย เก่งกันนะคะเพราะมันร้อน แย่มันมันร้อนพอสมควรค่ะก็ก็ขอบคุณมากๆกับเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์เรื่อยๆค่ะน่ารักมากๆเลย
ความรู้สึกที่แบบเออคนตามรอยเราตามรอยละครแต่งตัวเหมือนอนงอะไรอย่างเงี้ย
ไปสถานที่ที่
ชอบค่ะจริง ๆ อยากไปทำบ้างแต่ว่ายังไม่ว่าง แต่ว่าจริงๆถนนถนนแถวๆนั้นมันสวยมากๆด้วยค่ะ
อ่ะฝากอนงกำลังจะไป
จะจบแล้ว
จะจบแล้วฝากหน่อย
ฝากด้วยนะคะหนึ่งในร้อยนะคะ อีก สองวันจะจะอวสานแล้วค่ะ ก็เหลืออีกแค่ สองตอน ฝากด้วยนะคะฝากอนงกับคุณพระด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอภาพนิ่งหน่อยนะ
ย่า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 